เดี๋ยวซาเล้งมาครับเจ๊เจ๊เจ๊
รวมไหม รวมรวมไม่หรอ
ตอนนี้ <coughs> ปลากระบอกใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืม อืมอืมปลากระบอกนะครับ
มันไม่ค่อยเข้าเยอะ
อืม
ไว
<laughs>
ตาเดียวมันก็ออกได้
อืม พ่อได้ปลาอื่นบ้างไหมครับ
ไม่ได้มีแต่ปลาอย่างนี้
ส่วนอ๋อไม่ส่วนมากจะเป็นปลากระบอก
อืม
จะเป็นแถวหาดวอนนภานะครับชลบุรี นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้า ฮะ ก็จะมี เอ่อชาวบ้านนะครับมาทอดแห บริเวณสะพาน นะครับก็จะเป็นพวกปลากระบอกนะฮะ ที่นี่ก็น่ามานะครับ
โอ้โป๊ะเลยสากเยอะเลย
โอ้ครับมีรถ รถไหนครับ
โอ้
โอ้
สากทั้งนั้น
ปลาสากใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
โอ้เต็มเลยอันนี้ได้อวนหรือว่าตะข่ายครับ ติดอะไรมาครับ
อวนครับ
อวนโอ้ ตัวใหญ่เลยนะครับปลาสาก
สากเข้าโป๊ะ
โอ้ อันนี้ก็เอาไปส่งแม่ค้าใช่ไหมครับ
ส่ง
อืม นะครับ
เข้าตามโป๊ะนู่น
เป็นปลาสาก ตามโป๊ะ ที่อยู่ข้างนอกใช่ไหมฮะ
อ่า
อ๋อ
ทำเป็นลูกๆอ่ะ แล้วเอาเรือเข้าไปข้างใน
อืม
แล้วก็อวนล้อมแล้วก็ช่วยกันดึง
ครับ
ช่วยกันดึงขึ้นมา
อืม
ได้ไปสองเที่ยวแล้วเนี่ย
เหรอ
วันเนี้ย
โหตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่
โอ้ยสาก ก็แสดงแถวนี้ก็ยังสมบูรณ์อยู่นะเนี่ย
อ่า
อืม ครับนี่ก็เป็น ปลาอีกส่วนหนึ่งของ พี่คนหนึ่งนะครับ ที่ทอดได้มี ปลากระบอกแล้วก็มีปูม้า มีปลาหมึก ตัวน้อยๆนะฮะอีกสองตัวนะครับติดแหพี่เข้ามานะครับ อันนี้มาทอดตั้งแต่กี่โมงแล้วครับเนี่ย
โอ้ผมมาตีสี่กว่า
โอ้มาตั้งแต่ตีสี่นะฮะ น้ำมันไม่ค่อยดีหรือเปล่าครับ อืม
น้ำไม่เป็นไรน้ำไม่เสีย
อ๋อ
น้ำไม่เสียแล้ว
ครับ อืม
สีปลาไม่ค่อยมีเข้า
อืมหรือมันเกี่ยวกับคลื่นลมเปล่าเห็น
อ่าเกี่ยวกับลมด้วย
วันนี้รู้สึกคลื่นลมแรงมากเลย
ถ้าลมแรงๆมากๆก็ มัน มันมันมาแต่เรามองไม่เห็น
อ๋อ
เพราะกลางคืนนะบางที เราอาศัยไฟสองดวงนี่แหละ
ครับ แต่แต่ว่ากลางคืนก็มองเห็นเหรอครับมองเห็นมันว่ายนะ
อ่ากลางคืนอาศัยไฟไง
ครับอ๋อ
ไฟไฟสองดวงเนี่ยพอมองเห็น
ครับ
ถ้าเรามองฝั่งนี้เราก็ไม่เห็นนะ
อืม
แต่เราต้อง ไฟอยู่งี้ต้องเราก็ต้องอยู่งี้
ทะแยงเอา <chuckles>
อ่ามองสวนไฟไปเงี้ย
ครับ
ต้องอาศัยแบบนี้
อืม
แต่กลางวันนี่ไม่ต้องกลางวันนี่เราก็ ไปดูดูมันวิ่งเอา
อืม เคยทอดได้ตัวใหญ่มั้งไหมแบบเป็นโลขึ้นไปอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีแบบนั้นอ่ะ
ไม่ค่อยมีอืม
มีก็ข้างนอกข้างนอกมีแต่ข้างในนี่ไม่ค่อยมี
ข้างนอก ครับ นี่เป็นวิถีวิถีชาวเลนะแถวหาดวอนนภา พี่ก็กำลังมองว่า มันจะมีปลาขึ้นผิวน้ำไหม นะฮะ อันนี้เอาไปขายหรือว่าเอาไปกินครับไปกินเอง
ได้มากๆก็ขาย
ได้มากก็ขาย
ครับ
ครับ
ถ้าได้น้อยก็เราก็ไปกินกันเอง
กินเอง
เออได้น้อยก็แบ่งกันไปกิน
อ่า
ได้มากเราก็ กินไม่หมดก็เราก็ แบ่งกันไปขาย
อืม <chuckles> โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับมี อีก หลายจุดเลยนะครับพี่หลายคนกำลังทอดพี่คนนี้พรุ่งหน้าจะพุ่งจะมานะ ลองเดินไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับเราเห็นพี่คนกำลัง ดึงแหขึ้นเลยนะเดี๋ยวเราดูดิว่าเขาจะได้เยอะไหม ครับ
ไอ้ยะ
ได้ได้ไหมโอ้ ติดไม้มาด้วยกี่หล่นไปตัวหนึ่งนะ
ไปหมดเลย
ติดปูมามาด้วย ได้เยอะยังครับเนี่ย
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมาอ๋อ วันเที่ยวแรกหรือเปล่า <laughs> เจอท่อนไม้โดนไปแล้ว
เที่ยวแรกเลย
อ๋อ นะมีปู
มาหมดเลย
นี่ฮะมีปูม้าด้วยนะ อืม ตรงนี้เราแบบคนใครก็จะมาทอดได้ได้ทุกคนเลยใช่ไหม
ได้ครับ
ทำ
ได้หมดเลย
ส่วนมากจะทอดกันช่วงเช้าหรือว่าเย็นกัน
เช้าครับ
เช้า
ช่วงบ่าย
บ่ายอืม
ๆหมดเลยไม่เหลือสักตัว
ถ้าไม่ติดไม้เมื่อกี้น่าจะได้เยอะอยู่
ว่าแล้วติดอะไรหนัก
<laughs> อืม นี่นะ ปูตัวน้อยๆ
ข้ามไปแล้ว
อืม ปลา ลองไปดูอีกนะฮะว่าข้างบนมีอะไรอีก จริงผมมา เอ่อ บางแสนหลายครั้งแต่ก็ไม่เคยขึ้นเอ่อขึ้นมาตรงแถวหาดวอนและนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ขึ้นมา ก็ได้เห็นวิถีชีวิตอีก เอ่อมุมหนึ่งนะครับ ของ เอ่อ ชาวบ้านแถวนี้นะครับ ชาวประมงพื้นบ้านนะครับ เป็นบรรยากาศที่สบายๆมากนะ เช้าๆนี้ก็จะมีเรือประมงนะครับ บางส่วนก็กำลังออกจากฝั่งเพื่อที่จะไป หาปลาหรือทำประมง แล้วก็ อีกหลายส่วนก็กำลังกลับมาพร้อมกับ พวก ปลาปูนะครับที่จับได้มานะครับ ที่จะได้จากวางอวนหรือว่าอาจจะตกหรือว่าลงตะข่ายอะไรก็ตามนะ ซึ่งก็เอาขึ้นมาขายให้กับ พ่อค้าแม่ค้าหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ อย่างลำนั้นก็น่าจะเพิ่งกลับมานะฮะ เลนส์ก็ซูมไม่ถึงอีกแล้ว ติดเลนส์วายมาตัวเดียว ไม่เป็นไร ลองไปดูนะครับว่า เห็นลิบไกลนู่นนะครับ ว่ามีคนตกปลาอยู่ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเขาตกได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับโอ้ ก่อนไปนี่ มี เอ่อปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ เต็ม ตะกร้าเลยนะ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่เหมือนกับที่เขาเอาไปทำปลาเค็ม นะครับ หรือปลาหวานเนี่ยแหละที่ขายตามแถวหนองมนเนี่ยนะ อืม เต็มเลยนะ ตะกร้าใหญ่ๆนะฮะ โอเค ไปดูกันอีก โอ้กำลังมีเรือประมงอีกลำหนึ่งกำลังเข้ามานะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเขาได้ ปลาอะไรไหม นะกำลังจะเทียบท่าแล้วครับ โอ้ โห ว้าว โอ้เนี่ย โอ้ เยอะมากเลยนะครับ ว้าว
ผ่านมาวะ
พี่ทางโกย
โอ้มีทั้งปลาสากนะตัวใหญ่ ปลาท
สาก็ได้สักตัว
ู ปลาหมึก
ไหน
เรียกปลาอะไรครับ
โป้ใกล้กระโปรง
อีโป้ กระพงกระพงแดงก็มา
ไม่ใช่อีโป้ใกล้ก็ไอหัวกระโปรง
ไม่ใช่ อีโป้ ไม่เคยได้ยินชื่อ โอ้
โป้
ตัวใหญ่นะฮะ โอ้
ไม่บอกไอ้ตีไม่ได้มาปลายอ่ะ อ๋อ ลงปลาไก่มันเจ๊งแล้วเลยที่อาทีเนี่ย
จ้าเดี๋ยวตก
เออ มันไปทำที่นู่น
เยอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวตกไม่ลง
มากนะ
ต้องยุบเหลือลงเดียว
ไม่ลง
ดูไอ้สาก ไอ้สากก็หลายตัวเลยนะ
เอาเอาไงเริ่มไม่ไม่ขายแล้วเรื่องไปเรื่อย โถยดำมาเอาไอ้สาก็
อืม
ก็มันมีอะไรไปขายพี่เสมอ
กำลังคัดปลาอยู่
ปลา จับเลย
มีทั้งปลาหมึก แล้วก็
แรกไว้เลย
ผมก็ไม่รู้จักกับปลาหลายๆอย่างเลย ปลาหลังเขียวหรือเปล่าไม่รู้
ครับโอเคเดี๋ยวก่อนสามหลัว
เยอะมาก
สามหลัว
นะฮะ
อย่าดิของเขาเขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูป ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะ action action หน่อย
<laughs>
action หน่อยถ่ายรูปเร็วถ่ายรูป
อะไรลูกอะไรลูกอ๋อเออเออโอเคครับครับ
ตัวตัว
นะฮะ
ตัวตัว เออลูกมัน สิบวันนั่นแหละ
โอ้
เวลาประตูประตู
เยอะครับ ไม่คิดว่าแถวบางแสนก็จะมีปลายัง ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะฮะ เยอะมากเลย
นะ
เยอะมากเลยจริงๆ
เดี๋ยวขายไป เออ
โอเค ครับก็มีความรู้สึกว่า แถวนี้ก็ยังยังยังสมบูรณ์อยู่นะครับแต่ว่าก็อาจจะน้อยกว่าแต่ก่อนนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ลุงคนที่เป็นเอ่อ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าไต่เรือป่ะนะครับ ก็บอกว่าที่จับได้เยอะมากขนาดนี้เพราะว่าก็เป็นความเข้มงวดแล้วก็ช่วยกันรักษานะครับแล้วก็มีการสร้าง เขาเรียกว่าสร้างปลาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะที่ให้ปลาอยู่อาศัยนะครับ ก็เป็น วิธีคิดที่ อนุรักษ์นะครับเพื่อที่จะได้สามารถทำมาหากินได้ ต่อไปนะครับ นี่ก็เรามาดู พี่ๆที่เขาก็ตกปลากันนะครับ ได้ไหมครับ ปลาอะไรครับ ขอดูหน่อยได้ไหมฮะ ตรงไหนเอ่ย นะครับขอหยิบดูหน่อยได้ไหมครับ อยากดูนะครับว่าตัวเล็กตัวใหญ่ นะครับขออนุญาตพี่เขา ยกให้ดูหน่อย นะครับ เอา ไหนเอ่ย อุ๊ยปลาอะไรครับเนี่ย
ช้างครับ
อ๋อ
ปลาเป็นปอ
อืม ตัวใหญ่เหมือนกันนะฮะ โอ้ผมก็เพิ่งเคยเห็นแบบนี้กินได้ใช่ไหมอันนี้ อ๋อขอบคุณครับ มาตกตั้งแต่กี่โมงนะครับเนี่ย เพิ่งมา นะครับดูพี่คนนี้นะครับเกี่ยวเหยื่อ ใช้เหยื่ออะไรอะครับ
เหยื่อหอยจอบครับ
หอยจอบอ๋อ
เหยื่อหอยจอบ
กินทุกชนิดเลยไหมครับปลา
กุ้งก็กินครับเพียงก็
กุ้งก็โอ้
มันข้าวข่าวมาเจอเหยื่อก็กินมา
อืม ส่วนมากมาตกช่วงเช้าเหรอครับหรือว่าช่วงเย็นหรือว่ากลางคืนอันไหนมันกินดีกว่ากันนะ
ปลาพวกนี้มันกินตอนมีแดดไม่มีแดดไม่กิน
มี อ๋อ ครับเดี๋ยวเราถอย ฮะ ดูปลาต่อนะเราหลบพี่เขาดีกว่า นะฮะ
รถรถไปเลย อย่ามายึกยัก
พี่บอกว่าอย่ามายึกยักนะจะกินก็กินเลย อืมดูนะคันเบ็ด จริงผมก็ชอบตกปลาติดเบ็ดมาด้วยแต่ว่า ไม่ได้เอาลงมานะ อันนี้ก็ตกปลาเหมือนกันใช่ไหมครับ ได้ไหมครับ ยังไม่ได้ เดี๋ยวเราลองดูรอดูสักพักหนึ่ง นะ เอาแล้วเอาแล้วนะฮะ ดูไหม อืม ไม่เอาครับ โอ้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 วัดนั่นแหละนะครับดูนะได้ไหมครับ น่าจะน่าจะมีลุ้นนะครับมองเลยโอ้โอ้โอ้นะ มาดูกันนี่โอ้สู้เบ็ดด้วย โอ้
ไหนจะอมง่วง
เออนะครับเมื่อกี้แบตหมดนะ
อยู่
ในตัวเมื่อกี้ เบ็ด
ต้องกับเบ็ดมืออะไรอะ
เบ็ด ขาดไปนะโอ้น่าเสียดายนะ
เลยฮะ
หลุดนะครับ
นี่ไง
โอ
เบ็ด
้ แบตผมก็หมดเบ็ดพี่เขาโอ้เสียดายเมื่อกี้
ไงวะ
ดูจากปลายคันแล้วน่าจะใหญ่อยู่นะ ไม่เป็นไรน่าจะมีลุ้นอีก อืม ก็เป็นบรรยากาศนะครับ แถวแถวหาดวอนนภานะฮะ เช้าๆอย่างนี้ โอ้สุดยอด
เอาเลยเอา
ครับนี่ก็เป็น เอ่อ พี่กำลังแกะ ปูออกจากตะไคร่อยู่นะ ปูม้านะครับ ที่เพิ่งเอาขึ้นมา นี่ก็เป็นนะครับ เอ่อชาวประมงนะครับ ที่เพิ่งจะกลับมาจาก เอ่อการออกทำประมงนะครับ ช่วงเช้าบริเวณหาดวอน ก็จะเป็นพวกปูม้า ส่วนใหญ่จะเป็นปูม้าใช่ไหมครับพี่ที่ติด อุ้ยแล้วไอ้ตัวดำๆปูอะไรนะครับ
ปูม้าหมดอ่ะ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยอันเนี้ยนะครับนั่นน่ะ
มันปูใบ
ปูใบอ๋อ ติดทั้งปูติดทั้งปลาเลยใช่ไหมอืม สดๆเลยนะครับ จากทะเลหาดวอนนภา เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ บริเวณหน้าหาดนะ
วันขาไปแล้วแต่ก่อนเกียร์ติดเลย
ก็จะมีชาวประมงที่กลับเข้ามาจากการทำประมงแล้วก็
ขาหมด
เอาขึ้นมาแล้วก็ขายสดๆแล้วก็จะมี
ไปติด
คนมาจับจ่ายซื้อของนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีเด็กนอนอยู่ นะ
อ่ะดีไหมครับ ทำวนใหม่วนขาดมาแล้วมันไม่ค่อยติด พอเก็บได้ บอกว่าปล่อยตีเข้ามา
เหรอ
เอาตีมาฝากไว้ไปพาบ้านก็ไม่รู้
แถวแถวเนี้ย
อ่า โอ้ย
วางกันสีกันอื่นไม่วาง
ครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะ อันนี้ เป็นคู่ นะครับสามโลร้อย ครับนี้
แล้วฮะ เริ่มเริ่มอยู่ตรงนี้ อ๋ออยู่คนเดียวอ่ะ
นี่ไง
แนวป้าไปสอบ เดี๋ยวป้าไปสอบ เงินเยอะสอบ เนี่ยสอบเดียว
คืนเนี่ย ดีนะไม่ด่านะเอ้ามึงไม่โยนตัวใหญ่มั้งเฮ้
ใช้ใช้เชือกเกาะ
เออ เลยอ่ะอันนี้มาเออโยนตัวใหญ่ไหม
อันนี้ไอ้สากดำใช่ไหมครับหรือว่า
เหลือง
สากเหลือง
ที่นี่ไม่มีสากดำ
ไม่มี
สากดำตรงไปทางนู้น ช่อง ตรงแม่สา
อืม
ทางนี้ไม่มีทางนี้เป็นสากเหลืองหมด
อันนี้ถือว่าใหญ่เต็มที่ยังฮะ
จ้างหูตัวสิบกว่าโล
เหรอครับ อันนี้ประมาณกี่โลครับเนี่ย
สามโลสี่โล
อืมแต่ผมก็ว่ามันใหญ่มากเลย
ใหญ่ๆมันน้อยตัวที่จะหลงเหลืออะไรเงี้ยน้อย ตัวใหญ่ๆอ่ะเก้าโลสิบโลสิบโล โอ้โหน้ำตื้นได้ขนาดนี้
ครับโอ้โห อินทรีมีไหมครับแถวนี้
มี
ไม่ค่อยมี
สมัยก่อนมีเดี๋ยวนี้ไม่มีล่ากันหมดล่าล่าหมดแต่ต่อไปไม่แน่แต่แต่อย่างนี้นะ
อืม
มันเข้มงวดอย่างนี้นะ
อืม
ต่อไปก็ดี
ครับนี่ก็เป็นปลาสากนะที่ผมเอาขึ้นมาจากเรือ นะครับก็กำลังจะไปส่งพ่อค้านะครับขอบคุณครับ <laughs> นะเต็มเลยนะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลาด้วยกันภาพนี้นะครับ
ตั้งไปหัวมันเลย
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามคลิปของผมนะครับวันนี้เป็นคลิป มาเที่ยวหาดวอนนภานะครับ บางแสนชลบุรีนะครับบ๊ายบายครับ